มือถือของ 080 000 0000 สายนี้ไม่มีใครรอด ผมเพิ่งเข้าเรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่ง บ้านอยู่ไกล เลยขอพ่อแม่มาอยู่หอพักใกล้มหาลัย ชีวิตช่วงแรกก็เรียบง่ายดี มีคอม มีเน็ต มีมือถือ แค่นี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ได้แล้ว จนสัปดาห์ที่ 3 คืนวันพฤหัส เวลา 00 นาฬิกา มือถือดัง เบอร์ที่ไม่คุ้น 080 000 0000 เลขแปลกมาก 08 แล้วก็ตามด้วยเลข 0 ทั้งแถว ผมลังเล แต่ก็ไม่รับ ปล่อยให้ตัดสายไป พอเช้า ลองโทรกลับ หมายเลขที่ท่านเรียกยังไม่ได้เปิดให้บริการในขณะนี้ ผมงง มันโทรมาได้ยังไง คืนนั้นผมเล่นเกมต่อจนดึก แล้วก็นอนแบบงงๆ คืนต่อมา 00 นาฬิกาตรงเป๊ะ มันโทรมาอีก คราวนี้ผมตัดสินใจรับสาย ฮัลโหล ใครครับ ปลายสายเงียบ จากนั้นเป็นเสียงซ่าๆ คล้ายวิทยุเสีย และมีเสียงพึมพำแทรกเข้ามา ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร ผมรีบวางสายทันที คืนที่ 3 เสียงนั้นมาอีก รอบนี้ผมเริ่มหงุดหงิด คิดว่าเพื่อนต่างจังหวัดแกล้งแน่ๆ พอรับ ผมด่าใส่ไปทันที มึงโทรหาพ่องทำไมทุกคืนวะ เหงามากก็โผล่มาหากูเลย จะได้ไม่ต้องโทร จากนั้นผมก็วางสาย ใส่หูฟังเล่นเกมต่อ แต่ไม่ถึง 5 นาที เสียงเคาะประตูดังผ่านหูฟัง ผมถอดหูฟังทันที งง เดินไปดูตาแมว ไม่มีใคร กำลังจะเดินกลับ เสียงเคาะดังขึ้นอีก คราวนี้ผมหงุดหงิด เปิดประตูออกไปเร็วมาก ไม่มีใคร มีแค่ลมเย็นๆกระแทกหน้า ทันใดนั้น ไฟในห้องดับ เหลือแค่แสงจากหน้าจอมือถือที่วางอยู่ข้างคอม มันดัง เบอร์นั้นอีกแล้ว ผมยกมือถือขึ้นรับ ถึงแล้วนะ รอนานมากเลย กว่าจะเปิดให้ ผมหันขวับไปมองประตู แล้วภาพก็ตัดไป ตื่นมาอีกที ผมนอนอยู่บนพื้น ใจเต้นแรง ขนลุกทั้งตัว ผมนึกว่าฝัน แต่โทรศัพท์ยังเปิดสายค้างอยู่ที่เบอร์นั้น สายหลุดไปตอน 3 นาฬิกา 28 นาที คืนนั้นผมนั่งเล่นเกมเบาๆ พยายามไม่คิดมาก จ้องนาฬิกามือถือตอน 19 นาฬิกา 59 นาที 24 นาฬิกา ไม่มีสายเข้า ผมโล่ง กำลังจะลุกไปปิดคอม ปัง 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 เสียงเคาะประตูมาแทน ผมไม่กล้าเปิด นั่งนิ่งอยู่ใต้ผ้าห่ม เสียงโทรศัพท์ดังสวนขึ้นทันที เบอร์เดิม ผมกดตัดสาย เสียงเคาะกลับมาทันที วนซ้ำอยู่แบบนั้นจนเช้า วันต่อมา ผมรีบไปหาพี่ดูแลหอ เล่าให้ฟังทั้งหมด พี่เขาหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า โดนแล้วสินะน้อง เป็นเรื่องปกติ เฟรชชี่โดนกันแทบทุกปีตั้งแต่เปิดหอนี้ เดี๋ยวก็หายเองแหละ แค่เสียงโทรศัพท์น่ะ ไม่มีอะไรหรอก ยังไม่เคยมีใครเจอมากกว่านั้น ผมนิ่ง แต่ในใจคิดว่า ผมนี่แหละ คนแรก เพราะแม้จะปิดเสียง มือถือก็ดังเอง และประตูห้องมันก็ถูกเคาะอยู่ทุกคืน ผมควรย้ายหอไหมวะ ถ้าคืนนี้คุณได้สายจากเบอร์ 080 000 0000 อย่าเพิ่งรีบกดรับนะครับ เพราะคุณอาจจะกลายเป็นคนต่อไปที่ได้ยินเสียงพูดเบาๆที่ข้างหูว่า ถึงแล้วนะ